สวัสดีมิตรรักแฟนดาบพิฆาตอสูรทุกท่านนะครับผมวันนี้นะถึงคิวของเทพโยริจินะวันนี้จะมาทำการรีวิวเป็นทางด้านของโยริจิหลังจากทำมาเป็น 4 ดาวรุ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนี่อ่ะเดี๋ยวจะมาดูกันว่าตัวละครมันเนี่ยยัง meta เล่นได้อยู่หรือเปล่านะใน patch นี้นะเอาจริงเนี่ย ถ้าถามว่ามันเล่นได้ไหมอ่ะต้องบอกก่อนว่าเล่นได้แล้วก็มันเป็นตัวละครพิเศษตัวเดียวที่ตีไม่ติดคีแล้วก็ไม่โดนความเสียหายคีคือไอ้ที่ตีไม่ติดคีอ่ะผมรู้มาสักพักแล้วแต่ว่าผมเพิ่งมาแปล skill ของมันมันบอกว่าตัวละครมันจะไม่ติดคีคือก็ไม่แน่ใจว่า มันแปลถูกหรือเปล่านะแต่ว่าถ้ามันเป็นอย่างที่มันบอกเนี่ยแปลว่าตัวละครโยริจิเนี่ยก็ถือว่ามีความถึกระดับหนึ่งเพราะว่า damage เนี่ยมันจะไม่โดนติด critical นะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากถึงตัวมันเนี่ยจะตีไม่ติดคีแต่ว่า มันจะมี skill ของมันก็คือเป็นการแปลงค่าคีแล้วก็คี damage เนี่ยมาเป็นพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 50% มั้งประมาณนั้นก็ถือว่าค่อนข้างดีนะถ้าไม่โดนคีเนี่ยทำให้ตัวมันเนี่ยค่อนข้างถึกขึ้นนะแล้วก็เหมือนจะเป็นตัวเหมือนตัวพิเศษอะเพราะว่าตัวละครอื่นๆก็ยังไม่เห็นมีตัวละครไหนที่เป็นแบบโยริจิเลยประมาณนี้อ่ะโอเค ก่อนที่จะไปดูเนื้อหาฝากไปดูวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็สมัครของตัวเกม x7game ก่อนนะครับผมโอเคไป หลังจากกดลิงก์ใต้คลิปนะเราจะมาอยู่ทางด้านของหน้าโหลดทางตัวเกมอย่างนี้นะก็สามารถสแกนดาวน์โหลดได้ของแอป x7game นะใครเป็น iOS สามารถโหลดของ iOS ใครเป็น Android สามารถโหลดของ Android นะหลังจากนั้นก็ทำการติดตั้งตัวเกมติดตั้งตัวแอปให้เรียบร้อยแล้วก็พิมพ์ทางด้านของ Demon Slayer ในแอปพลิเคชันของ x7game อ่ะหาเวอร์ชันที่มันเป็นทางด้านของลด 99% อย่างนี้อ่ะเราทำการดาวน์โหลดมาก็จะเข้าเป็นทางตัวเกมที่ผมเล่นเป็นปกตินะครับผมอ่ะหลังจากกดเข้าเกมมานะเราจะอยู่หน้าจอหน้านี้เลยแล้วก็กดข้างล่างเป็นลงชื่อเข้าใช้ลงทะเบียนด้วยอีเมลนะหลังจากกด1ครั้งเนี่ยเราต้องทำการกรอกอีเมลของเราไปก่อนแล้วก็กดทางด้านของการรับรหัส 6 ตัวจะถูกส่งไปในอีเมลเราสามารถไปก๊อปรหัส 6 ตัวมากรอกในช่องกรอกรหัสได้แล้วก็กดเข้าสู่ระบบแล้วก็กดยืนยันตรงนี้เป็นการยอมรับเงื่อนไขของตัวเกมปกติแล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ทำการกดเข้าเกมได้ปกตินะครับผม โอเคหลังจากดูวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็สมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอ่ะมาดูก่อนต้องบอกก่อนว่าใครที่เล่นนะปัจจุบันตอนนี้นะมันยังมีทางด้านของตู้ rerun อยู่ซึ่งมันจะมีทางด้านของโยริจิด้วยใครที่ยังอยากเล่นนะสามารถมาเล่นได้แล้วก็ผมเพิ่งนึกได้ว่า เกมเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเฉพาะเวอร์ชันนี้หรือเวอร์ชันอื่นด้วยไม่แน่ใจนะแต่ว่าผมเพิ่งนึกได้ว่า แค่1ดาวรุ้งอะ skill ก็ตันหมดทุกอันแล้วยกเว้น passive อันสุดท้ายที่เป็น2อันท้ายอันนี้อะ ที่ต้องเป็น2ดาวรุ้งกับ3ดาวรุ้งถึงจะตันแต่ว่าใครที่มีงบไม่เยอะผมแนะนำก็ทำเป็น1ดาวรุ้งเพราะว่าถ้า1ดาวรุ้งอะ skill ต่าง skill 4 skill แรกอะมันจะตัน แค่นี้ก็ถือว่าค่อนข้างเก่งพอสมควรแล้วเนี่ย4 skill แรกแล้วก็ถ้าใครมีงบเนี่ยก็จัดเป็น2ดาว3ดาวก็ได้แล้วแต่นะแต่ส่วนตัวเนี่ยถ้ามันเป็นแบบเนี้ยผมแนะนำเป็นทางด้านของ ทำเป็น 1 ดาวรุ้งก่อน แล้วก็ไปทำอาวุธเนี่ยให้เป็นขั้น 40 ก่อน แล้วค่อยมากลับมาทำ2ดาว 3 ดาว 4 ดาวก็ได้ หรือไม่ก็ใครอยากจะทำ3ดาวรุ้งก่อน แล้วก็ไปทำอาวุธเป็น 40 ก็ได้เช่นเดียวกันนะสำหรับทางด้านของพวกตัวละคร UR ต่างๆนะนี่อะแล้วแต่เลยว่าจะเอา 1 ดาวก่อนหรือ 3 ดาวก่อน เพื่อให้ได้แบบ passive เต็มๆขั้นเลย แล้วก็ค่อยไปทำอาวุธ 40 นะนี่อะมา เดี๋ยวเรามาดูเป็นทางด้านของโยริจินะ วันนี้เอาเป็นแบบ original แล้วกันนะ เอาเป็นแบบว่าไม่ใส่ skin ก็ตอนนี้4ดาวรุ้งใช่ไหมพลังอยู่ที่ 7,288,236 นั่นเองนะ ก็ skill ของการอัพดาวเนี่ยผมใส่ไปนี้ HP พลังโจมตีแล้วก็ speed นะ แล้วก็นี้เมื่อใช้ skill เนี่ย damage บวก 20%เป็นเวลา 2 turn ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้เป็นน่าจะเป็น extra damage อะประมาณนี้ แล้วก็อันนี้เป็นเมื่อตีติดคีเพิ่ม damage 10%แล้วก็ถ้าตีไม่ติดคีเนี่ย heal เลือด 20%ก็เอาหลักๆเนี่ยเอามาเป็นการ heal เลือดแล้วกัน เอาจริงเนี่ยสามารถใช้ส่วนอื่นได้ก็นั่นแหละแล้วแต่นะว่าจะใช้ส่วนไหนก็ส่วนตัวเนี่ยเอาเป็น heal เลือดไว้ยื้อๆหน่อยก็ได้ประมาณนี้ ใครที่แบบชอบ damage จัดๆนะผมแนะนำให้เป็นอันบนสุดอะน่าจะดีกว่าอะมาถัดไป เดี๋ยวมาไล่ไปทีละอันเลยกันอ่ะเริ่มจากทางด้านของ skill ตัวละครก่อนนะ ก็ skill ที่1นะเดี๋ยวขอดูก่อน skill ที่1นะเอาแบบสรุปเลยนะ ก็คือโจมตีศัตรูแนวหน้านะแล้วก็ถ้ามี buff อยู่เนี่ยการโจมตีเนี่ยมันจะสะสมเกจแล้วก็ มันต้องบอกว่าไงถ้ามี buff อยู่อ่ะมันจะเรียกใช้ skill ตีเป็น AOE ก็คือตีเป็นตีหมู่แทนเดี๋ยวจะได้เห็นในคลิปนะว่ามันจะมีรูปแบบการโจมตีคือเป็นตีปกติ แล้วก็ถ้ามี buff อยู่เนี่ยมันจะกลายเป็นการตีหมู่แทนประมาณนี้อ่ะ แล้วก็ มันจะมี debuff ด้วยสำหรับทางด้านของ debuff 3อันบนนะจะมีทางด้านของ เดี๋ยวนะสำหรับ debuff มีทางด้านของการลดความเร็วในการโจมตีคู่ต่อสู้ แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun แล้วก็ลดพลังโจมตีกับป้องกันคู่ต่อสู้นั่นเองนะมี3 debuff นะถือว่าค่อนข้างดีมากๆอันนี้อ่ะถัดไปเป็นทางด้านของ passive ตัวละครนะ passive เนี่ย มันจะมีเอฟเฟกต์ดาวก็คือถ้าตัวละครโยริจิเนี่ยกี่ดาวกี่ดาวก็แล้วแต่นะมันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นสูงสุดเนี่ยคือ 19 ก็คือ 4 ดาวรุ้งถ้า 4 ดาวรุ้งเนี่ยมันจะได้เป็นทางด้านของการเพิ่ม critical แล้วก็ crit damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมนั่นเองนะถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างดีมาก แล้วก็เสริมให้กับทีมได้ค่อนข้างโอเคสุดๆอันนี้อ่ะ แล้วก็ความสามารถของตัวละครนะมันจะมีทางด้านของ เดี๋ยวนะความสามารถของตัวละครมันจะมีอันข้างล่างใช่ไหมอันนี้นี่อ่ะ skill ของมันก็คือตัวละครเนี่ย จะโจมตีไม่ติด critical นะแล้วก็ ถ้ามันจะแปลง เขาเรียกว่าอะไรมันจะเอา damage ต้องบอกว่าตัวละครเนี่ยตีไม่ติด critical แล้วก็ไม่โดน critical อ่ะแล้วก็ค่าสถานะคีเปอร์เซ็นต์ของค่าสถานะคีแล้วก็ cri damage เนี่ยมันจะเหมือนถูกรวมกัน แล้วก็แปลงเป็น 50%ของพลัง damage พื้นฐานประมาณเนี้ยก็เหมือนแปลงคีกับ cri damage เนี่ยรวมกันเหมือนเอาคี cri damage รวมกันอ่ะแล้วมาหาร2อ่ะมาเพิ่ม damage ให้ตัวละครโยริจิอ่ะประมาณนั้นอ่ะส่วนทางด้านของ buff เนี่ยมันจะมีทางด้านของ buff อันท้ายสุดเนี่ยที่เป็นโลกโปร่งแสงนะซึ่งเอฟเฟกต์ของมองทะลุเนี่ยการโจมตีจะไม่สูญพลังป้องกัน 10%ของศัตรูแล้วก็ไม่ถูกลด damage และไม่ถูกลดความเสียหายอ่ะเมื่อเริ่มการต่อสู้เนี่ยจะได้รับทางด้านของ 10 ชั้นของสถานะมองทะลุทุก turn เนี่ยจะฟื้นฟู 1 ชั้นเป้าหมายที่ถือ buff เป้าหมายที่ถือ debuff เนี่ยจะลดความเสียหายที่ได้รับ 30% แล้วก็ป้องกัน True Damage อีกประมาณนี้โจมตีการโจมตีของตัวละครเนี่ยจะทำการลดจำนวนชั้นของเป้าหมายลงประมาณนี้อ่ะถัดไปเป็นทางด้านของ ulti นะ ulti ของตัวละครนะก็ ulti นะเป็นการโจมตี เดี๋ยวนะ ulti มันค่อนข้างยาวพอสมควรฮะ ulti ของตัวละครนะโจมตีศัตรูที่อยู่แนวหน้านะสร้างความเสียหาย 320% ของพลังโจมตีต่อศัตรูแต่ละตัว ทุกครั้งที่โจมตีโดนเนี่ยจะทำการสะสมชั้นของ buff เพิ่มขึ้น 1 ชั้นประมาณนี้แล้วก็ถ้าเกจ skill เนี่ยมากกว่า 20%เนี่ยจะทำการสร้าง damage เสริม 1 ครั้ง แล้วก็ถ้ามากกว่า 80% เนี่ยความเสียหายของ skill นี้จะทำการทะลุบล็อกความเสียหายทั้งหมดของเป้าหมายนั่นเองนะถือว่าโดน damage ไปแบบค่อนข้างเต็มๆพอสมควรอันนี้อ่ะถัดไปเป็นทางด้านของ passive ตัวละคร passive อ่ะ passive นะสรุปสั้นๆก็คือ skill เนี้ยเป็น passive โต้กลับอัตโนมัติที่ให้ความสามารถหลบแล้วก็ฟื้นฟูเลือดแล้วก็ทำการเสริม damage อัตโนมัติประมาณนี้อ่ะเมื่อสะสมสถานะถึงระดับสูงสุดน่าจะ 10 stack มั้งจะได้รับโบนัสโจมตีหลายครั้งแล้วก็ทะลุ buff ศัตรูด้วย แล้วก็สามารถลดพลังศัตรูแล้วก็ stun ลดเกราะเป้าหมายประมาณนั้นนะอ่ะถือว่ามีค่อนข้างหลายประเภทมากอันนี้ ถัดไปเป็นทางด้านของอาวุธ อันนี้ถ้าเป็นเลเวล10เนี่ยถ้าเป็นเลเวล10เนี่ยเมื่อเริ่มการต่อสู้แต่รอบเนี่ยจะได้รับทางด้านของ 1 ชั้นน้ำใจ กระจกนิ่ง ก็คือได้รับ buff อ่ะ1ชั้นประมาณนี้อ่ะเอฟเฟกของ buff ก็คือลบสถานะควบคุมที่ได้รับนะแล้วก็อยู่ได้สูงสุด 5 ชั้น ไม่สามารถลบออกได้ด้วย debuff แล้วก็อยู่จนจบการต่อสู้เมื่อสูญเสีย 1 ชั้นของ buff เนี่ยจะได้รับทางด้านของ 1 ชั้นของการหลบหลีกแทนประมาณนี้อ่ะถ้าเลเวล20เนี่ยเมื่อโดนโจมตีนะความเสียหายที่รับเนี่ยจะลดลงเป็น 100% ของพลังโจมตีของตนเองอ่ะถ้าอยู่ในสถานะพิเศษเนี่ยจะลด damage ผลลด damage จะเพิ่มขึ้นอีก 100%อ่ะแล้วก็ ถ้าบวก 30 เนี่ยเพิ่มความเร็ว 30 แต้มแล้วก็เมื่อเริ่มการต่อสู้จะรับทันที 4 ชั้นของ buff เมื่อสถานะ buff เนี่ยหายไปเนี่ยจะช่วยทางด้านของการลบ debuff 1 อย่างที่อยู่บนตัวอ่ะแล้วก็ถ้าเป็นเลเวล 40 เลเวล 40 เนี่ยขณะมี buff อยู่เนี่ยจะไม่ได้รับความเสียหายจริงนะแล้วก็ damage ที่ได้รับแต่ละครั้งเนี่ยจะไม่เกิน 30% ของ damage ของ HP สูงสุด ทุกครั้งที่โจมตีศัตรูเนี่ยจะทำการเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเอง 2%แล้วความเร็ว สะสมได้สูงสุด 12 stack เท่ากับว่า ตีแรงขึ้นอีก 24%ความเร็วเพิ่มอีก 24 น่าจะประมาณนี้ และความมันบอกและความเร็วนะไม่แน่ใจว่ามันเป็น เปอร์เซ็นต์ด้วยหรือเปล่าประมาณนี้อ่ะแล้วก็ เมื่อครบชั้นเนี่ยจะได้รับทางด้านของ buff เสริมขึ้นอีก 6%นั่นเองนะก็คือถ้าครบ 12 stack เนี่ย damage แรงขึ้นอีก 6%เอฟเฟกต์นี้ไม่สามารถถูกลบแล้วก็อยู่จนจบการต่อสู้นั่นเองนะถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากเอาจริงเนี่ยโยริจิเนี่ยถ้าจะให้มันเก่งนะผมคิดว่า 40อะอาวุธ 40อะค่อนข้างเก่งมากๆนะแต่ส่วนตัวเนี่ยก็ยังไม่มีงบขนาดนั้น แต่ว่าตัวละครอะผมเปิดมาเผื่อแล้วนะ คือตัวละครอ่ะผมเปิดมาเผื่อแล้วเรียบร้อยเนี่ย10 11ตัวแต่ว่าเมื่อวานผมไม่แน่ใจว่าในคลิปผมเนี่ยผมให้ดูเรนโงคุไปหรือเปล่าว่ามันมีกี่ตัวคือผมมานับตอนนี้มันมีแค่10ตัวทั้งที่มันควรจะมี11ตัวไม่แน่ใจว่าผมเอาไปให้ตัวไหนกินหรือเปล่านะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงอาจจะต้องมาเปิดเพิ่มขึ้นอีกตัวนึงประมาณนี้อ่ะแล้วก็ item ของโยริจิเนี่ยคือใส่ของธาตุอะไรก็ได้เพราะว่าตัวละครมันเป็นธาตุพิเศษนะนี่เป็นธาตุพิเศษเพราะฉะนั้นเนี่ยใส่อาวุธของสายไหนก็ได้นะแล้วก็ตอนนี้คืออาวุธเนี่ยถือว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วประมาณ2เซตนะมีเซต damage กับเซตแทงค์อ่ะก็คือเป็น5ดาวแดงหมด4ชิ้นเป็น tier 10 4ชิ้นเป็น ขัด2 4ชิ้นแล้วก็เป็นไอเนี้ยเวล200อีก4ชิ้นนั่นเองนะอ่ะส่วนเรื่องของ skill นะที่เอามาเป็นทางด้านของนี้เมื่อตีติดคีเนี่ยทำการไล่โจมตีคู่ต่อสู้นะแล้วก็อันนี้เป็นเจาะเกราะแล้วก็เป็นทางด้านของ cri damage แล้วก็ reaper คือ skill แรงขึ้นอีก110 skill เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ110ถึง125%ประมาณนี้ที่จะเป็นเพิ่มขึ้นนะอ่ะแล้วก็ cri damage เนี่ยก็คือใส่มาให้มันลดครึ่งหนึ่งเพื่อเอาเป็น damage เสริมเนี่ยเพราะว่า skill มันค่อนข้างเยอะนะ10 36% ลดครึ่งเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 18% ประมาณนี้อ่ะ แล้วก็ skill นี้ใส่เป็นทางด้านของ combo กับ speed นะ combo speed แล้วก็ item อาวุธยังไม่ได้ปลดแล้วก็อันนี้ผมใส่เป็นทางด้านของหน้าไม้ก็คือเป็นตีลดเกราะคู่ต่อสู้ก่อนประมาณนี้อ่ะแล้วก็อันนี้คอมมาเลเวล50ทุกชิ้นเป๊ะๆแล้วก็โอมาบุริใส่เป็นมังกรนะก็เป็นการลด damage ถ้าจำไม่ผิดนะลด damage 30% มั้งแล้วก็มีการแปลงเป็นเพิ่ม damage ด้วยประมาณนี้อ่ะซึ่ง4ชิ้นเนี่ยมันยังทำไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเนี่ย skill มันยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่หรอกอันนี้ส่วน skin ก็มีแต่ว่าขอแบบ original บ้างแล้วกันนะเพราะปกติเล่นแต่แบบ skin มาค่อนข้างเยอะแล้วนี่อ่ะโอเค ทีมที่จะไป test วันนี้ก็ขอเป็นทางด้านของ อันนี้ใช่ไหมแล้วก็น่าจะทีมประมาณนี้ก่อนอันอื่นไม่น่าจะมีอะไรแปลงมั้งอ่ะเดี๋ยวมาลอง test กับ อุซุยแล้วกันว่ามันจะ work หรือเปล่ามาลองดู พลังวันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่34ล้านคือเดี๋ยวขอผมอันนี้ดีกว่า เราเอา damage ไปแค่ตัวเดียวพอเอาเป็นอันนี้ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวลองดูไม่แน่ใจว่ามันจะชนะหรือเปล่าเดี๋ยวขอไล่ระดับไปเรื่อยแล้วกันนะเริ่มจากอันนี้23ล้านตีไปเรื่อย เดี๋ยวไล่ระดับไปเรื่อยผมไม่แน่ใจว่า skill มันจะโอ้โหมาถึงปุ๊บโดน stun ทั้งทีมสุดยอด ปกติไม่เคยเป็นอย่างนี้นะมาถึง stun ทั้งทีมเนี่ยอ่ะโยล้างซีซีอ้อไม่ได้ล้างซีซีนี่หว่ามันเลย turn ออกมาละ โดนตัดไป turn หนึ่งคือ turn แรกแทบไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะเนสโก buff มาก่อนหนึ่งที โอ้ เฮ้ยแต่โยเรา speed เยอะกว่าแต่โดนเหมือนจะโดนใบนะ โดนลด speed ไปละ เหมือนจะโดนใบนะ ไม่แน่ใจว่าจะได้ตีหรือเปล่า มันมีล้าง CC อยู่นะ แต่ว่าอยู่ที่ดวงแล้วกัน ใช้คำว่าอยู่ที่ดวง โอ้โห แตกทั้งทีมครับ เฮ้ย เปิดมาปุ๊บโดนสอยทั้งทีมเลย โยยังไม่ได้ทำอะไรเลยเทพโยกู เดี๋ยว item ขอเปลี่ยนใหม่ดีกว่า เอาเป็นอันนี้ ผมคิดว่ามันน่าจะช่วยล้าง CC ได้อีกระดับหนึ่ง อ่ะ เอานี่ไป เอาใหม่ เอาใหม่ เทพโยยังไม่ทำอะไรเลย มาถึงปุ๊บโดนตีแตกแล้ว มา ขอได้ลองตีหน่อย จะได้รู้ว่า damage มันได้ประมาณไหน โอ้ เห็นไหมรอบเนี้ยมาเราไม่โดน stun เลยนะ ชิวๆ ตี เห็นไหม เนี่ย ถ้าไม่มีตายเกิดเนี่ย ตายทั้งทีมแล้วเนี่ย แทบจะตายทั้งทีมแล้วนะ คือถ้ามันได้ตีอ่ะ มันแรงมาก แต่ว่าประเด็นคือมันไม่ค่อยได้ตีเท่าไหร่ <laughs> แล้วก็อย่างคือตัวละครมันก็เป็นตัวละคร meta เก่าเนาะ มันอาจจะแบบไม่ได้อยู่ยงคงกระพันเท่ากับพวก meta ใหม่ๆ แต่ว่าถ้าถามว่า damage อ่ะ มันแรงไหมก็แรงอย่างที่เห็นเลย คือเมื่อกี้ถ้าไม่มีการตายกันอ่ะ ก็น่าจะตายมา 2-3 ตัว ก็ถือว่าแรงนะ แรงแรงมากๆ แตกเรียบร้อย ยังไม่ทันจะทำอะไรเลย ไม่มีตายเกิดด้วย อ่ะ 23 ล้าน ได้ประมาณนี้ เอาจริงเนี่ย อย่างที่บอกไปนะว่ามันอยู่ที่ทีมด้วย ถ้าเจอทีม meta อย่างนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันอะ เจออูซุย เจออะไรพวกนี้ อ่ะ ลองดูทีมนี้ มาเทพโย เทพโยจะไหวหรือเปล่า ปาด อ่ะ โอเค อ่ะ ได้ตีอยู่ ได้ตี เมื่อกี้นึกว่าได้แค่ทีเดียวนะ แล้วดู buff ดิ สูงไปไหนเนี่ย เอามา เอามา ตีโป๊ะ โป๊ะ เนี่ยเห็นไหม ถ้าไม่เจอแบบพวกตัว meta จ๋าๆเนี่ยมันก็รอดอยู่นะ อย่างทีมเมื่อกี้มันเป็นอูซุยกับมิจิกสึนะ 2 ตัว เลยอาจจะค่อนข้างหนักไปหน่อย แต่ว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็โอเคอยู่ ไม่แย่ ไม่แย่ มา อีกอย่างคือมันก็แพ้พวกตัวละคร อมตะเลย คือเอาจริงตอนเนี้ยณปัจจุบันนะโยเนี่ยผมคิดว่ามันก็อยู่ประมาณ damage tier A อ่ะ อยู่ประมาณ tier A โย มุซัน ซานิมิ ประมาณเนี้ย พวกเนี้ยมันอยู่ประมาณ damage tier A กัน ส่วน tier S เนี่ยก็ต้องให้เป็นทางด้านของมิจิคัตสึกับอุซุย 2 ตัวก่อน meta ตอนนี้นะ คือถามว่ามันเล่นได้ไหม มันก็เล่นได้ ถ้าปั้นสุดอะมันเล่นได้ แต่ว่า ใครที่งบน้อยอะผมแนะนำไปทำ meta ดีกว่า คือพวกตัวละคร meta เก่าอ่ะอาจจะไม่ค่อยจำเป็นหรอก ไปทำ meta ใหม่น่าจะดีกว่านะ แล้วก็ผมคิดว่าอีกไม่น่าจะเกิน1เดือน เซสึเข้า ก็คือเดี๋ยวรอไปเก็บทางด้านของอินุสุเกะแล้วก็เซสึ2ตัว ก็จะเป็นตัวละคร damage tier S อีก2ตัวละครแล้วกันนะ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยผมคิดว่าตัวละคร damage นะ4ตัวเนี่ยที่พอเล็งๆไว้นะ ก็มิจิคัตสึ อุซุเอศูนย์ อิโนสุเกะแล้วก็เซสึอ่ะเป็น 4 ตัวละครนะที่เป็น damage tier A นะเอ้ย tier S ประมาณนี้ ส่วนตัวละครอื่นๆเนี่ยก็อย่างพวกมิจิอย่างพวกโยริจิ มุซันซาริมิ ประมาณเนี้ยมันจะอยู่ประมาณ tier A ก็คือ drop ลงมาหน่อยนึงประมาณนี้ ส่วน ที่เขาบอกว่าเซสึมาแล้วอุซุยจะตก meta ก็อาจจะตกก็จริง แต่ผมคิดว่ามันก็น่าจะอยู่ tier S นั่นแหละ อาจจะอยู่แบบ S ปลายๆหน่อยอ่ะ คืออาจจะอยู่ S ท้ายสุดอะประมาณนั้นอะแต่ว่ามันก็ยังถือว่าอยู่ tier S อยู่ เพราะว่า damage มันค่อนข้างแรง แล้วก็ค่อนข้างหลายประโยชน์มากทำ CC ทำอะไรพวกนี้ก็ได้ ผมคิดว่ายังไงมันก็ยังเก่งอยู่ ก็คือมันไม่ตก tier S หรอก ยังอยู่ tier S แหละแต่ว่าอาจจะอยู่ท้ายหน่อย อาจ จะไม่ติดทีมหลักของสุลต่าน แต่ว่าผมคิดว่าติดทีม 2 ทีม 3 แน่นอน คือผมคิดว่ายังไงมันก็น่าจะติดทีม2อ่ะ ต่อให้มันไม่ติดทีม1อ่ะ แต่ว่ายังไงก็ติดทีม 2 แน่นอน คือตัวละครมันยังเก่งอยู่นะ ยังเล่นได้ ส่วนหน้าของโยริจิเนี่ยก็ผมคิดว่าอาจจะมีเวอร์ชั่นใหม่ ที่เก่งกว่านี้ เผลอๆเนี่ยอาจจะมาเป็นระดับ UR หรือไม่ก็สูงกว่า เอ้ยอาจจะเป็น UR บวก หรือไม่ก็สูงกว่า UR ประมาณนั้นอ่ะ เดี๋ยวต้องรอดูอีกที เพราะว่าผมคิดว่ามันเป็นตัวละครระดับเนี้ยมันก็คงไม่กระจอกหรอก ผมคิดว่าไม่กระจอกหรอก แต่ว่าถ้ามันมาเป็นเวอร์ชั่นแก่ ตอนที่ฟันคอของ โคคุชิโบนี่ก็ ตลกดีอ่ะผมคิดว่ามันคงไม่มาเป็นเวอร์ชันแก่หรอก มันคงเอาเป็นเวอร์ชันดีๆนั่นแหละ แต่ต้องรอดูอีกทีนึง อ่ะโอเค สรุปแล้วเราสู้ใครไม่ได้เลย สรุปแล้วสู้ใครไม่ได้เลย23 ล้าน24 ล้านไม่ได้เลยสักคน เดี๋ยวขอลองดูคนอื่นๆอีกว่าจะไปถึงไหน ต้องทำใจนะว่าเอาตัวละคร tier A ไปสู้กับ tier S มันก็จะได้ประมาณนั้นแหละ อันนี้30 ล้าน ฮังทิงงู แต่ว่าอันนี้ก็ยังเป็น อันนี้เราไม่น่าจะชนะปะ ชนะยากอะ่ะ โอ้โห มาถึงปุ๊บโดน stun แต่ว่าเราใส่ล้าง CC มา ถ้าติดนะ ถ้าติดก็ยังพอได้ฟันอยู่ ตี ได้ฟันอยู่1 2เห็นไหมฟันทีเดียวอีกฝั่งหนึ่งก็ตายไปตัวหนึ่งนะฮะ ตาย2ตัวแล้ว เนี่ย แล้วอูซุยเนี่ย ถ้าไม่มีการตายก็ตายอีกนะ เป็น3ตัว เนี่ย ก็ถึงบอกว่า damage มันยังถือว่าแรงจัดจ้านอยู่ แต่ว่ามันแพ้ทางพวกติดกันตายเงี้ยค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตัวมันก็ค่อนข้างบางนะ มันไม่ได้หนา มีอมตะทีๆเหมือนตัวละคร meta ใหม่อ่ะ แต่ว่าถ้าถามเรื่อง damage อะแรงอยู่นะ ยังถือว่าแรงอยู่ อย่างอันเนี้ย อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ใช่พลังน้อยๆนะ30 ล้าน ถึงฮังเทงูจะเป็นแค่ SP ก็เถอะ แต่ว่าคนเนี้ยผมเคยสู้แล้ว ก็คือเราก็เคยสู้เขาแทบไม่ได้เลยเหมือนกัน อันนี้ยังถือว่าทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะอยู่ เห็นไหม โดนตีโป้งเดียวตาย คือตัวละครมันแพ้ทางพวกอมตะแหละ สู้ยาก อ่ะประมาณนี้มาเดี๋ยวไปลองโชว์ความเทพเดี๋ยวเอาเป็น1ต่อ5แต่ว่าขอลดระดับพลังลงมาหน่อยแล้วกันเอาเป็น drop ๆหน่อย มาเราพลังอยู่ที่7ล้านนะเอาสัก11ล้านดูแล้วกัน มันจะไหวปะเนี่ย ไปเจอกับพวกอมตะอีกรอดปะเนี่ย เดี๋ยวลองดูก่อน คือมันแพ้ทางพวกอมตะจริงๆนะสู้อมตะไม่ค่อยได้เท่าไหร่ อ่ะปาดหนึ่งโป๊ะโป๊ะโป๊ะ อ่ะตีมาตีมาตี โอ้โดนทอนด้วย ล้างซีซีไหมล้างทอนอันติ ล้างไหมล้างไหม แล้วใส่ล้างซีซีอยู่มันจะล้างให้ไหมเนี่ย การตันอยู่หนึ่ง อ่ะไม่อันติด้วย ได้ตีปกติอย่างเดียว สุดยอด เนี่ยแต่ว่าไอ้ damage เหลืองๆมันก็เป็นคีไม่ใช่เหรอ เขาบอกว่ามันไม่โดนคีไม่ใช่เหรอ damage เหลืองๆมันก็ยังเป็นคีอยู่นะ เมื่อกี้11ใช่ไหม เอาคนนี้ดีกว่าคุณ NT Channel นะ NT Channel มาลองกันหน่อยสิ ลองดูหน่อยสำหรับเทพโยนะจะเอาอยู่หรือเปล่า เอาจริงมันก็เป็นคอนเทนต์ขำๆนะเพราะตัวละครมันเป็นแค่ tier A อ่ะ มันสู้ค่อนข้างยากแต่ว่าถ้าจะให้เก่งอ่ะผมคิดว่าถ้าอาวุธ40อ่ะเก่งกว่านี้อีกแน่นอน อาวุธ40เก่งกว่านี้แน่นอนนะการันตีได้แต่ว่านั่นแหละ ขวดมันค่อนข้างหายากนะแล้วก็ถ้าจะรีไปรีกลับก็500อ่ะรีจากอีกตัวหนึ่งมาโย250รีจากโยคืนไปอีก250ก็คือรีตัวหนึ่งก็ตัวละ500อ่ะถ้าจะทำคอนเทนต์เสีย คอนเทนต์ละ500มันก็ ลำบากนิดนึงนะเพราะว่ามันรีไปรีกลับมันก็ไม่ได้ ดีอะไรขนาดนั้นอ่ะ เอาเป็นว่าอย่างที่บอกไปว่าตัวละครมันอ่ะเป็นแค่ตัวละคร tier A คือถ้าถามว่าปั้นได้ไหมอ่ะมันปั้นได้ไว้ทีม2ทีม3ได้ถ้าไม่เจอกับตัวละครพวก meta damage ที่เป็นอมตะอะไรพวกนั้นอ่ะที่ไม่ใช่ถ้าเอาง่ายๆนะ ถ้าไม่เจอมิจิกสึไม่เจออุซุย ผมคิดว่าเล่นไหวเล่นไหวแต่ว่าถ้าเจอไอ้2ตัวเนี้ยคือไม่ไหวจากที่เห็นเนี่ยคือ turn ที่2เนี่ยอุซุย ulti ทีเดียวโยก็ตายแล้วคือมันตัวละครมันตีแรงจริงต้องยอมรับว่าตัวละครมันตีแรงจริงแต่ว่าตัวละครมันก็บางเช่นเดียวกัน เหมือนกับทางด้านของเนสโกะอสูรน่ะคือตัวละครดีนะเนสโกะอสูรวันนี้ผมอัพมาเป็น4ดาวลุงละคือเนสโกะอสูรเนี่ยตัวละครมันดีมีการลัด turn ulti มีอะไรแต่ว่าตัวก็บางเฉียบเหมือนกันประมาณเนี้ยคือทุกตัวละครน่ะมันมีข้อดีข้อเสียหมดแต่ว่ามันยัง เราก็ต้องหาปรับ adapt เอาอ่ะเอาจริงเล่นตามความชอบก็ได้นะเกมมันไม่ได้ fix อยู่แล้วนะนอกจากว่าใครที่จะเล่นแบบแข่งเอา meta แข่งเอาอะไรอย่างงี้นะก็นั่นแหละประมาณนั้นแล้วก็ด้วยความที่ว่าเมื่อวานอ่ะมันปิดอัปเดตมาใช่ไหมซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม ทำไมใน arena เนี่ย เราถึงแพ้คนที่ไม่ควรจะแพ้ ซึ่งเป็นหลายคนมากๆที่แพ้นะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมผมถึงแพ้อย่างเนี้ย แล้วมันดูประวัติไม่ได้ด้วยนะว่า อะไรเจอยังไงนะ แต่ว่าV15 หลายๆคนเนี่ยก็แพ้ค่อนข้างเยอะนะ อย่างเนี้ยผมแพ้ ซึ่งทีมที่ผมใช้เนี่ยอะผมใช้โยริจินะทีมหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งก็ใช้เป็นทางด้านของโคคุชิโบ โคคุชิโบ อ้าว โคคุชิโบ โคคุชิโบ ดูไม่ได้ด้วย แต่ถ้าจำไม่ผิดนะ โคคุชิโบเขาพลัง ไม่เยอะเท่าไหร่ประมาณ2 ไม่เกิน3ล้านอะโคคุชิโบเขาเนี่ยน่าจะพลังประมาณ3ล้านได้อะผมตีให้เต็มที่อาจจะสัก 3-4 ล้านประมาณเนี้ย ซึ่งโยริจิผมอะพลังอยู่ที่6ล้านกว่า คือโอกาสที่จะแพ้มันค่อนข้างเป็นไปไม่ได้นะ แล้วก็ทีมอื่นๆอีกนะ ก็ดูจากสภาพทีมอะคือของผมอะเหนือกว่าหมด แต่ว่าแพ้ พลังเนี่ยของเขาอยู่ที่ 2,400 ใช่ไหมของผมเนี่ยอยู่ที่ 5,900 ก็แพ้แบบดูประวัติไม่ได้ด้วยนะ แล้วก็มีอีกหลายๆคนนะที่แพ้ บางคนก็ชนะ บางคนก็แพ้อย่างเนี้ย V10 ก็แพ้ V14 ดูประวัติไม่ได้ด้วย แล้วก็ผมจำได้ว่าเหมือนจะมีแชมป์อย่างเนี้ย 11 แพ้ 14 คือเลเวลก็ห่างกันค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็มีอีกอันนึงที่เป็นตัวตึงอ่ะ อันเนี้ยเห็นไหม10 กับ 15 อ่ะ เนี่ย14 10 กับ 14 อันเนี้ยเป็นถือว่าตัวตึงๆอยู่นะ แล้วก็ คนนี้ชนะอยู่นะ คนระดับแชมป์นะ ก็เนี่ย ประมาณเนี้ย คือแล้วมันดูประวัติไม่ได้ด้วยนะ ว่าทำไมถึงแพ้นะ ก็ค่อนข้างแปลกอยู่แต่ว่ามันเป็นอย่างเงี้ยค่อนข้างมาสักพักแล้วแหละ แต่ว่าส่วนมากเนี่ยจะเป็นเฉพาะวันที่มันมีอัปเดตอ่ะเป็นเฉพาะวันที่มีอัปเดตเกมประมาณนั้นอ่ะโอเค คลิปวันนี้เพียงประมาณนี้นะครับผมก็ใครดูถึงตอนนี้นะฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้ายเพจด้านขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม